ฟังเสียงลมนะครับ เสียงชัดกว่าเดิมไหม เดี๋ยวดึงออกมาอีก โอ้ ออกหมดแน่นอน เสียง โอ้ลูกมันเฉียงนะครับ ลมออกเย็นเลยนะครับ อ่ะปล่อยมันออกจนหมดนะครับเดี๋ยวเราจะแก้ไข นะตัวปัญหานี่นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ตัวปัญหา ยาวขนาดนี้หัวหายเลยนะครับสึกหมดเลย ฟังเสียงชัดๆเลย mark ไว้แล้วนะครับ mark ไว้ mark ไว้ เกิดว่าตรงนี้สึกนะครับวิ่งไปสึกนะครับรอยหาย เนี่ย วิ่งไปรอยหายนะครับก็ยังมี mark ข้างๆอยู่นะครับ ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะแก้ไขนะครับ โดยการทำความสะอาดรูนะครับแล้วเอากาวหยอดลงไปนะครับ ลองดูนะครับเป็นวิธีที่ลองดูที่ไม่ต้องถอดยางนะครับไม่ต้องแทงไหม นะครับ แทงไหมถ้าแทงไหมแล้วเนี่ยจบเลยนะครับ แทงไหมแล้วต้องไปตัดไหมแล้วปะสติมเนี่ยยากแล้วนะครับ เราจะลองใช้วิธีอุดดูก่อน นะเราจะใช้โพลิเมอร์นะครับที่เราซื้อมาใหม่ นะครับยัดเข้าไปนะครับเหมือนซิลิโคนยัดเข้าไปเสร็จแล้วก็เอากาวใส่ก่อนนะอันดับแรก ทำความสะอาดเอากาวใส่ก่อนเดี๋ยวให้ลมมันออกหมดก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะ ใช้โพลิเมอร์ใส่ แล้วก็เอาสกรู ตัวสั้นๆขันลงไปนะครับ มาดูรอยกันชัดๆอีกทีนะครับ อ่านี่คือร่องรอย เดี๋ยวเราจะแต่งด้านบนนะครับแต่งบริเวณนี้นะครับโดยใช้ ดอกหินเจีย นะครับดอกหินเจียทรงกระบอกนะครับปลายแหลม แต่งก่อน เสร็จแล้วก็พยายามจะทำความสะอาดให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ จะใส่กาวลงไป โดยตั้งล้อให้ให้ให้ตรงนะ ให้อยู่ให้รูนี่อยู่ด้านบนนะครับของศูนย์กลาง แล้วก็ค่อยๆหยอดกาวลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยให้กาวแห้งเลย นะครับ พอดีมีคนโทรเข้ามามาเลยตัดไป อ่ะนี่คือร่องรอย เดี๋ยวเราจะแต่งนะครับให้มันสะอาดนะครับแต่งให้มันสะอาดก่อน อ่ะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันนะครับ อ่ะนี่ก็คือซาต้าโพลิเมอร์นะครับ ที่เขาบอกว่า อ่ามีคุณสมบัติเหมือนซิลิโคน แต่มีความแข็งแรงกว่าซิลิโคนหลายเท่านะครับ อันดับแรกกาวก่อนนะครับกาวใส่ลงไปเดี๋ยวจะให้ดูกาว อ่ะอันนี้คือกาวนะครับกาวปะยางโดยเฉพาะนะครับ กาวสำหรับปะยางรถยนต์นี่แหละ นะรถยนต์รถจักรยานยนต์ได้หมดยางเรเดียนนะครับ กาว นะเครื่องมือตัวแรก นะครับดอกหินเจียตัวนี้นะครับ แต่งรู ด้านนอกนะครับ ตัวสุดท้ายเมื่อเราใส่กาวนะครับกาวแห้งเสร็จเราก็จะใส่โพลิเมอร์ นะครับพยายามจะใส่โพลิเมอร์ลงไปให้มากที่สุด เสร็จแล้วเหมือนเดิมตะปูเกลียวเหมือนเดิมมาแหละ นะ ตะปูตัวเดิมมายาวเหยียดเราจะใส่ตัวสั้นลงไป นะครับ ใส่ตัวสั้นลงไปให้จมไป จมไปในเนื้อยางเล็กน้อยนะครับอย่าให้ลอยขึ้นมานะครับให้จมไปในเนื้อยางเล็กน้อย มันจะยาวไปไหมเนาะนี่เอามาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเจียปลายออกได้นะครับ เจียปลายมันออกได้ไม่มีปัญหา ก็อันดับแรกแต่งก่อนรูก่อนนะครับ สำเร็จไม่สำเร็จเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับไม่ต้องถอดยางออกไม่ต้องไปถ่วงล้อใหม่นะครับไม่ต้องงัด ร้านยางทั่วไปนะครับไปเสี่ยงงัดแม็กให้เป็นรอยนะครับนี่แม็กใหม่ๆไม่มีรอย นะครับ ไปร้านยางก็เรียบร้อยนะครับแม็กพัง เป็นรอยหมดนะครับเยินหมด นะอันนี้แม็กใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างไม่ต้องไปงัด ถ่วงตะกั่วใหม่นะครับตะกั่วถ่วงตรงไหนเอ่ย อ่านี่ตะกั่วถ่วงไม่ต้องไปงัดนะครับ ร้านยางไม่ดีก็งัดพังหมดนะครับ และอีกอย่างคือเราไม่ต้องไปถ่วงล้อใหม่ สำเร็จไม่สำเร็จเดี๋ยวมาว่ากันนะครับหลายขั้นตอนใช้เวลานานนะครับ อ่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอเวลาทำก่อนนะ นะครับก็เอาโพลียูรีเทน เอ่อโพลิเมอร์นะครับ โพลิเมอร์ที่คนขายบอกว่าโพลียูรีเทน แต่มันเขียนว่าโพลิเมอร์ ครับใส่ลงไปแล้ว นะครับสี กล้องไม่ไม่เห็นเลยนะ นะครับ สีเทาๆเนี่ยนะ แล้วก็หัวน็อตก็ขัดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็จะรอให้โพลียูรีเทนเซ็ตตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปาดให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวแต่งก่อน แล้วก็ที่เหลือก็จะเอาซิลิโคนนะครับปิดหัวน็อต ไม่ให้น้ำเข้า ก็โพลียูริเทน โอ้ของเต็มไปหมดเลยนะรกไปหมด เอาไขควงขันเข้าไปอันนี้กระดาษเช็ด นะครับก็ใช้สลิงนะครับดูด ดูดออกมานะ เนี่ยเจาะรูตรงนี้แล้วก็ดูดออกมานะครับ สลิงดูดออกมาแล้วก็บีบอัดลงไปในรูเลยนะครับนะ อัดลงไปข้างในเลยนะครับเข้ามาข้างในรูเลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวรอให้เขา เซตตัวนะครับ ก็เสร็จแล้วก็จะใช้ซิลิโคนนะครับเดี๋ยวเอาซิลิโคนให้ดู อันนี้นะครับหลอดซิลิโคนนะครับห่อไว้ ก็จะใช้ซิลิโคนปิดหัวน็อตอีกทีหนึ่ง ถ้าเราใช้โพลียูริเทน ใช้ตัวโพลิเมอร์ตัวนี้ปิดนะครับเราจะแกะไม่ออก มันมันเหนียวมากมันจะแกะไม่ออกเวลาเราขันน็อตเราต้องการคลายน็อตออกนะครับหรือเราต้องการปะแบบอื่นหรือแทงใหม่หรือยังไงแต่เราจะเอาน็อตออกลำบากนะครับ เราก็จะ ใช้ซิลิโคนนะครับมันซึ่งมันแกะง่ายกว่านะครับปิดหัวน็อตไม่ให้น้ำเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ใช้สลิงดูดมาแล้วนะครับดูดออกมาเป็นสีดำๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้ซิลิโคนเนี่ยปิดหัวน็อต นะครับด้านบนอีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยว เสร็จแล้วนะครับก็คือถ้าเขาเซตตัวแล้วก็จะค่อยๆอัดลมเข้าไปนะครับจะไม่อัดทีละเยอะนะครับอัดลมเข้าไปทีละ ทีละน้อยนะครับทีละน้อยไม่ไม่อัดเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยว ขอปาดขอแต่งอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอโพลี โพลียูริเทน ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่เขาเขียนว่าโพลิเมอร์แต่คนขายบอกว่าโพลียูริเทน เนี่ย มันเป็น เขาบอกมันเป็นเหมือนซิลิโคนแต่มันเหนียวมีความเหนียวกว่าหลายเท่าตัวนะครับ มีความยึดติดได้สูงกว่า ซิลิโคนหลายเท่าตัวนะครับแล้วก็ อุดรูไปในตัวนะครับเมื่อเขาเซตตัวแล้วก็จะอุดรูไปในตัวนะครับ นะครับเดี๋ยวขอ ปรับแต่งก่อนนะครับ อ่ะไหนๆแล้วก็มา ต่อให้ดูอีกหน่อยนึงครับ น็อตนะครับเราซื้อมาเป็นแบบนี้สกรูนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูตัวเดิม อยู่ในที่ขยะแล้ว อ่ะอันนี้เดี๋ยวเทียบกันเดี๋ยวมาเทียบกัน ตัวที่มันตำเรานะครับนี่ตัวเจ้าปัญหา หัวแบนเลยนะครับหัวแบนหายไปเลย จริงๆมันตำนานแล้วนะครับมันตำเป็นเป็นเดือนแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่เอาออกเพราะว่ามันก็ไม่ได้รั่วอะไรนะครับ น่าจะตำมานานแล้วแต่ผมไม่เห็นประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็เนี่ยมันสีกับถนนจนสึกหมดแล้ว อ่ะ สกรูนะครับเปรียบเทียบกัน อ่ะระหว่างตัว ที่มันตำเราก็คือตัวนี้ กับตัวที่เราซื้อมานะครับ ก็สั้นกว่ากันประมาณ เยอะเลยอ่ะประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครึ่งกว่าๆด้วยซ้ำ ตีไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็เอาตัวนี้ออกมาปุ๊บลมมันก็จะออกนะครับ พอลมออกหมด เราก็ใช้ดอก ดอกตัวนี้นะครับ ดอกหินเจียตัวนี้ใส่สว่านนะครับ ใส่สว่านตัวนี้นะครับ แต่งรูมันเล็กน้อยนะครับ แต่งปากรูมันเล็กน้อย เอารอยคราบสนิมคราบอะไรที่ดีน็อตออกให้หมดนะครับ แล้วก็แยงนะครับ ใช้เหล็กแยงทำความสะอาดรู นะครับ อ๋อเพิ่งเจอเข็มใหญ่นะครับ เราจะใช้เข็มใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะครับ เข็มใหญ่เนี่ย แยงนะครับ แยงทำความสะอาดรูก่อนนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้หาเข็มใหญ่ไม่เจอนะครับ อยู่ด้วยกันนะ ก็เลยใช้ไอ้เจ้าลวดตัวนี้แยงนะครับ ลวดที่เป็นแกนไอ้ล้อรถเด็กเล่นนะครับ นะใช้ตัวนี้แยงแทน แยงก็แยงเสร็จ มันก็จะมีเวลาเจียเสร็จนะครับ ใช้ดอกหินเจียเจียเสร็จมันก็จะมีขุยเต็มไปหมดนะครับ วิธีแก้ครับก็เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ดูดออก ดูดออกให้เกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ทั้งดูดทั้งแยงนะครับ ใช้เหล็กตัวนี้ดูดแยงไปให้เรียบร้อยนะครับ ทะลุเสร็จก็เอากาว นะครับ เอากาวใส่เดี๋ยวกาวอยู่ไหนเอ่ย แป๊บหนึ่งอ๋อกาวอยู่นี่นะครับ กาวซื้อมาก็เพิ่งเจาะเลยนะครับ ก็เอากาวใส่ไปในรูนะครับ กาวใส่เสร็จ ก็ แยงนะครับ เอาตัวกาวใส่ด้วยแล้วก็แยงไปด้วยเอาเหล็กแยงไปด้วยนะครับ เหล็กตัวเมื่อกี้นะครับแยงไปด้วย เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้กาวเนี่ยแห้งเลยนะครับ แห้งเสร็จก็เอา กลัวมันจะไม่เซ็ตจะไม่แห้งดีเพราะว่าเวลาไม่นาน เอาไดร์เป่าผมไปเป่าอีกนะครับ เป่าด้วยอุณหภูมิไม่สูงมากนะครับ เดี๋ยวยางเสียนะครับ แล้วก็ พอ มั่นใจว่ามันแข็งตัวไอ้กาวมันแห้งแบบสนิทเต็มที่แล้วก็ เจาะโพลิเมอร์นะครับ เจาะโพลิเมอร์ เจาะโพลิเมอร์ออกนะครับ ตรงนี้นะครับรอยเจาะ เสร็จแล้วก็ใช้ syringe นะครับ syringe ฉีดยา นะครับ ดูด ดูดโพลิเมอร์ ดูดโพลิเมอร์ออกจากซองนะครับ syringe พอดีเอาไปล้างอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ syringe ฉีดยานั่นนะครับ เป็นเป็นตัว syringe เฉยๆนะ เนี่ยเนี่ยเป็นเป็น เป็น syringe แบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับอันเล็กกว่านี้นะครับ ซื้อตามร้านยานะครับเยอะแยะนะครับตัวไม่กี่บาทนะครับ ดูดนะครับแล้วก็เอาตัวปลายสลิงนะครับไม่ต้องใส่เข็มฉีดยานะปลายสลิงแหย่ลงไปในรูเลยเพราะว่ารูมันใหญ่พอประมาณอยู่ แหย่ลงไปนะครับยัดลงไปดันลงไปในรูเสร็จแล้วก็บีบบีบที่ดูดไม่ต้องดูดออกไปเยอะนะครับดูดนิดเดียวพอ แค่ติดปลายสลิงไปนิดเดียวพอแล้วก็บีบเข้าไปในรูนะครับพอบีบเข้าไปในรูเสร็จนะครับเราก็ถอนไอ้เจ้าสลิงเนี่ยออกมาจะบีบหมดนะครับบีบนิดเดียวเสร็จแล้วก็ถอนออกมาแล้วก็ไปบีบใส่รูข้างบนให้เต็มนะครับ ปากรูข้างบนให้เต็มเสร็จแล้วก็นะครับใช้น็อต นะครับน็อตตัวนี้แหละ เนี่ย ตัวสั้นๆเนี่ยนะครับขันเข้าไปแต่น็อตที่ผมขันเข้าไปเนี่ยมันจะ ผมจะแต่งก่อนก็คือผมเอาสว่านจับแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใช้สว่านเนี่ยหมุน หมุนแล้วก็เอาตัวนี้ไปจี้กับหินลับมีดนะครับจี้กับหินลับมีดให้มันสึกให้หัวน็อตเนี่ยจากไอหัวน็อตบานๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ให้มันเหลือเล็กลงเหลือเฉพาะไอ้ตรงที่ขอบๆคือไอ้แฉกของมันเนี่ยติด ที่ผมฝนออกไปเนี่ยคือติดติดกับแฉกเลยนะ คือเหลือแฉกไว้บางนิดเดียวเองเพียงแค่เสี้ยว นะเพียงแค่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง มิลนึงนะครับ ก็คือฝนไปจนเกือบถึงแฉกนี่เลยนะครับเพื่อให้หัวหัวสกรูเนี่ยมันเหลือเล็กนะครับมันจะได้ไม่บานใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับ ปลายมัน แหลมมากนะครับ เนี่ยถ้าเรามือไปจับเนี่ยก็ตำมือเลยแหลมแหลมจริงๆนะครับปลายมันแหลมจริงๆกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะมันแหลมมาก ผมพยายามจะให้ดู กล้องไม่เห็นนะครับ ก็ใช้วิธีหลังจากเจียตัวนี้เสร็จนะครับก็เอาใส่สว่านเหมือนกันแต่เอาด้านตูดเนี่ย ใส่เข้าไปในสว่านแล้วก็จับสว่านอย่างนี้นะครับแล้วก็เอา เจ้าปลายแหลมๆเนี่ยนะครับไปจี้กับหินลับมีดนะครับถูไปถูมาแล้วก็กดสว่านไว้ด้วยนะครับ ก็ลักษณะจะคล้ายๆเครื่องกลึงก็คือชิ้นงานหมุนนะครับ เสร็จแล้วตะไบแต่ง ตะไบจี้นะครับ ถ้าจี้ไม่ได้ก็จี้กับหินลับมีดก็ได้ครับนะ เนี่ยใช้สว่านหมุนอย่างนี้ปึ๊บนะหัวน็อตก็จะหมุน นะครับ แต่ง แต่งจนหัวน็อตเนี่ยเหลือเล็กลงนะครับแล้วก็ตัดเอาปลายแหลมของไอ้เจ้าตัวนี้ออกนะครับนะเอาปลายแหลมของตัวนี้ออกด้วยการจี้ไปจี้เหมือนกับใช้สว่านเนี่ยเป็นตัวหมุนนะครับแล้วเราก็ไปจี้กับหินลับมีดนะครับแล้วก็เราก็ถูไปถูมาด้วยนะครับ ก็ได้ผลก็คือเจ้าปลายแหลมเนี่ยหายไปนะครับหายไปประมาณมิลกว่าๆนะครับ หายไปประมาณมิลกว่าๆหรือเกือบเกือบสองเกือบสองมิลได้นะครับก็คือปลายแหลมไม่เหลือ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้โพลิเมอร์นะครับใส่เข้าไปในรูเลยนะครับเมื่อกี้เราต้องย้อนกลับมาเมื่อกี้เราข้ามขั้นตอนไปโพลิเมอร์ใส่ไปในรูเสร็จนะครับน็อตที่เรา แต่งมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยล้างนะครับล้างด้วยแอลกอฮอล์ นะครับแอลกอฮอล์เก้าสิบเก้านะครับ ไอ้ไอ้นี่ขวดไม่ใช่นะขวดเป็นแอลกอฮอล์เจ็ดสิบนะครับแต่ว่าแอลกอฮอล์จริงๆเป็นแอลกอฮอล์เก้าสิบเก้านะครับ ล้าง ล้างเอ่อคราบอะไรที่มันติดอยู่กันเนี้ยคราบหินคราบหินลับมีดคราบอะไรต่างๆที่มันติดอยู่ที่ที่ที่น็อตเนี่ยนะครับ ล้างเสร็จนะครับก็ทิ้งไว้แห้งนะครับแล้วก็เอาโพลียูรีเทนใส่รูแล้วก็ขันน็อตลงไปเลยครับ คือปกติเนี่ยน็อตถ้ามันคารูอยู่เนี่ยครับลมมันจะลมมันจะไม่รั่วนะครับนะมันจะค่อยๆซึมออกนะครับ แรกๆเลยที่เราไม่เอามันออกที่มันคารูอยู่เนี่ยเพราะว่า มันไม่รั่วเลยนะครับเราเติมไปสี่สิบมันก็อยู่สี่สิบนะครับพอตอนหลังเนี่ยพอใช้ไปประมาณสักเดือนหนึ่งมันเหมือนคล้ายๆว่า มันเริ่มมันเริ่มลงไปลึกแล้วมันก็เริ่มหลวมขึ้นเรื่อยๆมันคล้ายๆว่าเออมันถูกับถนนไปเรื่อยๆน็อตมันก็เริ่มขยับหรือก็เริ่มมีรอย เพราะว่าไอ้เจ้าหัวหัวหัวสกรูเนี่ยนะครับหัวสกรูเนี่ยมันมัน เอ่อมันสีกับพื้นนะครับแต่เวลาที่เราขันลงไปเนี่ยให้หัวสกรูเนี่ยมันจมลงไปประมาณ สามถึงสี่ มิลนะครับ จมลงไปในดอกยางนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับกับเอ่อ คือดอกยางเนี่ยมันจะสูงอยู่จาก จากตัวผิวยางไอตัวร่องยางจริงๆเนี่ยมันสูงอยู่นะครับสูงสูงกว่าพอประมาณก็คือขันไปเนี่ยไอไม่ใช่หัวน็อตเนี่ยไปไปเสมอกับโอ้ตำมือเลยนะครับเมื่อกี้ จับปุ๊บมันแหลมมากมันทิ่มเข้าไปในหนังเลยนะ ไม่ใช่ให้ตัวหัวน็อตเนี่ยไปเสมอกับไอ้ร่องเลยนะครับก็คือสูงกว่าร่องนิดนึงนะครับสูงกว่าประมาณสองมิลนะครับ เมื่อกี้มันตำเข้าไปในมือเลยแต่ดีเลือดไม่ออกมันตำเฉียงๆนะครับมันไม่ได้ตำแบบตรงๆถ้าตำตรงนี่เลือดออกแล้วนะครับแหลมมากนะครับหัวไอ้สกรูแบบนี้แหลมมากนะครับ ก็ขันลงไปให้เหลืออยู่ประมาณแค่นั้นเสร็จแล้วก็ โพลียูรีเทนนะครับหรือว่าไอ้เจ้าโพลิเมอร์แต่คนขายเขาเรียกว่าโพลียูรีเทนผมก็ไม่แน่ใจกันผมไปซื้อมาจากโฮมโปร ตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับร้อยกว่าบาท มาร้อยร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเออร้อยแปดสิบนั่นแหละ แล้วก็ ซิลิโคนก็หลอดหนึ่งร้อยกว่าบาทเหมือนกันเราซื้อมาใช้งานอื่นนะไอ้เจ้าโพลียูรีเทนเนี่ยไม่ใช่ซื้อมาปะยางอย่างเดียวนะ เราใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ คือคนขายเขาเอาตัวตัวอย่างให้ดูให้เราดึงดูปรากฏว่าเออซิลิโคนเนี่ยมันมันไม่เหนียวมากหรอกแต่ว่าจริงๆถ้าเราไม่ใช้โพลียูรีเทนผมว่าใช้ซิลิโคนก็ได้นะครับ ซิลิโคนเนี่ยก็มีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็อีกอย่างเวลาถ้าเกิดเราต้องการขันน็อตออกเนี่ยผมว่าไอ้โพลียูรีเทนเนี่ยเราจะเอาน็อตออกยากนะครับเพราะว่ามันเหนียวจริงๆนะครับมันยึดติดเหนียวจริงๆแล้วก็ ถ้าเป็นซิลิโคนเนี่ยผมว่ามันจะเอาออกง่ายกว่านะครับใช้ซิลิโคนอัดเลยก็ได้นะครับแทนแทนที่จะใช้โพลียูรีเทนเลยก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ใช้ซิลิโคนเนี่ยปิดหัวไปเลยนะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับก็ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ซิลิโคนอ่าซิลิโคนใสก็ได้นะครับสีอะไรก็ได้ใส่เข้าไป นะครับเดี๋ยวผมแกะเปิดให้ถุงให้ดู นะครับ นะครับก็หลอดเนี่ยครับซิลิโคนอย่างนี้นะครับหลอดซิลิโคน อันนี้ผมเอามาใช้แล้วนะครับ ก็ต้องเอแต่ถ้าเป็นหลอดอย่างนี้ก็ต้องใช้ปืนยิงนะใช้ปืนถ้าไม่ใช้ปืนยิงก็ต้องหาอะไรกดตรงนี้หาอะไรกดตรงนี้นะครับ ซิลิโคนมันจะออกมาตรงนี้นะครับ ใช้ใช้เสร็จแล้วก็ห่อให้ดีนะครับมันอยู่ได้นานนะครับ ถ้าไม่มีตัวนั้นทีแรกผมกะจะใช้ซิลิโคนนะพอดีผมเดินไปโฮมโปรผมไปซื้อไอ้สกรูตัวนี้แหละนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอาเลยซื้อมาเลยนะครับลองดูก็ใช้ ถ้าถึงเวลาที่ต้องเอาน็อตออกจริงๆนะ ไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะออกหรือเปล่าไอ้เจ้าโพลียูรีเทนนะครับอาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือพิเศษเยอะแยะนะครับถ้าเกิดเราต้องปะสติมหรือปะอย่างอื่นนะครับ การปะสติมนะครับมันมีข้อข้อเสียก็คือมันต้องถอดยางออกจากล้อนะครับ ถอดยางออกจากล้อเสร็จก็ถ้าร้านยางไม่ดีก็งัดขอบแม็กเราเสียหมดนะครับนะ รถคันเก่าผมก็แม็กเยินหมดทั้งคันผมไปดูคันอื่นก็เยินเยินหมดนะครับนะ ถ้าเจอร้านดีๆหน่อยนะครับราคาก็จะสูงนิดนึงนะครับก็ร้านพวกนี้ก็จะดีนิดนึงแม็กไม่เสียหายนะครับเขาก็จะดูแลดีนะครับไม่เสียหายแต่ราคาก็จะสูงปะรูนึงก็ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบถ้าเราไปปะตามร้านอย่างนั้นนะพร้อมถ่วงพร้อมอะไรเสร็จนะก็จะประมาณสามร้อยห้าสิบ นะครับร้านดีๆหน่อยนะครับ ก็เขาจะจะทำให้ดีแม็กก็จะไม่เสียหายนะครับ เวลาขันล้อเข้าไปเขาก็จะใช้ด้ามปอนนะครับตั้งด้วยนะครับ ประแจ torque นะครับขันแรงนะครับตั้งแรงบิดให้ด้วยนะครับไม่ใช่แบบใช้แบบบล็อกลงปั๊บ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 อย่างนั้นเลยนะ อ่า ก็นะครับเอาทำเป็น คือผมว่ามันไม่รั่วแน่นอนนะครับยังไงมันก็ไม่รั่วนะครับแต่เดี๋ยวลองอัดลมดูก่อนนะครับแต่ว่าปั๊มลมของผมเนี่ยมันเป็นปั๊มลมแบบไม่มีถังพักนะครับมันเป็นปั๊มลมแบบสิบสองโวลต์ ซึ่งอยู่ในรถไม่ได้เอาขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องมาอัดลมอัดเข้าไปสักเล็กน้อยก่อนนะครับอัดไม่เยอะนะครับ เสร็จแล้วอาจจะต้องไปเติมไปเติมตามปั๊มนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราเติมแบบ ลมไม่มีถังพักเนี่ย น้ำนะครับไอ้เจ้าอากาศมันถูกบีบอัดตัวนะครับน้ำที่อยู่ในอากาศเนี่ยมันจะไปขังอยู่ในในล้อรถนะครับ แล้วถ้าเกิดไอ้เจ้าโพลียูรีเทนเนี่ยมันไม่ไม่ได้เคลือบปลายสกรูพวกนี้หมดเนี่ยมันจะอาจจะทำให้เป็นสนิมได้นะครับ นะ แต่ถ้ามันอยู่ในความดันสูงๆแล้วก็ ถึงแม้มันจะมีน้ำนะโอกาสที่เป็นสนิมก็ยากเหมือนกันนะครับเพราะมันอยู่ในความดัน ก็ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับไม่ไม่ไม่เคยมีใครทดลองว่าเอาไอ้พวกนี้ใส่ไปในล้อรถนะครับแล้วก็ มีน้ำอยู่แล้วก็อัดด้วยความดัน pressure นะครับ pressure สูงๆนะครับสี่สิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้วเนี่ยนะครับสี่สิบสองปอนด์หรือสี่สิบห้าปอนด์เนี่ยเราอัดอยู่เนี่ยนะครับ ว่ามัน จะเกิดสนิมได้หรือไม่นะครับ แต่จริงๆแล้วโผล่เนี่ยมันก็จะโผล่โผล่ถ้ามันโผล่มันก็โผล่มาแค่ปลายเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราขันลงไปเนี่ย ยางมันก็จะมีความหนาอยู่ในไอ้เจ้ายางเรเดียนนะมันจะโผล่มาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับวิธีทำนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือใช้สว่านนะครับอันนี้เป็นสว่านแบตเตอรี่ก็จะง่ายหน่อยนะครับ นี่นะครับปั่น พอปั่นชิ้นงานก็จะหมุนเหมือนเครื่องกลึงนะครับ เสร็จแล้วเราไม่เราไม่ได้ใช้มีดกลึงนะครับเราก็เอาไปจี้กับตะไบนะครับ แต่ตะไบมันจะจะจี้ยากนิดนึงเพราะมันสั้นนะครับ แต่ว่าผมก็เอาล็อกอย่างนี้แล้วผมก็ไปจี้กับหินลับมีดหินลับมีดวางนะครับ แล้วก็จี้นะครับ ก็เหลือนิดเดียวนะครับให้หัวเนี่ยอย่าอย่าบานใหญ่มากเหลือนิดเดียวเพื่อจะขันลงไปได้ได้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็ไม่ไปเบียดเนื้อยางมากนะครับไปเบียดเนื้อยางเดิมมากแต่ต้องให้จมไปไปกว่าเนื้อยางนะครับอย่างน้อยประมาณ สามถึงสี่ มิลนะครับ อย่าให้เสมอนะครับเพราะถ้าเสมอเนี่ยสกรูไปสีกับพื้นจะร้อนนะครับสกรูจะร้อนแล้วก็ทำให้ยางบริเวณนั้นไหม้ได้นะครับ ซึ่งไอ้ยาง อีกเส้นหนึ่งของผมเนี่ยเกิดปัญหาตัวนั้นมาแล้วก็คือตะปูคาอยู่นะครับแล้วก็วิ่งไปโดยไม่รู้นะครับมารู้อีกทีก็คือสังเกตว่ารอบยางไอ้รอบตะปูเนี่ยยางจะไหม้นะครับ ยางจะไหม้ถ้าแตกคล้ายๆแตกเป็นลายงานะครับ ก็คือให้สกรูเนี่ยจมลงไปประมาณ สามถึงสี่ มิลเพราะว่าวิ่งยังไงเนี่ยไอ้เจ้าดอกยางเนี่ยมันจะ กดอยู่แล้วนะครับ อ่าส่วนไอ้เจ้าสกรูเนี่ยต่ำต่ำกว่าดอกยางนะครับก็คือดอกยางเนี่ยสูงกว่านะครับ ต่ำกว่าดอกยางลงไปนะครับ ยังไงก็วิ่งไปไอ้ พื้นถนนเนี่ยก็ไม่โดนไอ้เจ้านี่แน่นอนถ้าไม่มีหินเข้าไปอัดหรืออะไรสักอย่างนะครับแต่เดี๋ยวเราเอาซิลิโคนปิดปุ๊บหินมันก็อัดไม่ได้แล้วครับตรงนั้นปิดหัวอย่างเดียวอ่ะวันนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องต่อกันหลายท่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ผลของมันออกมาอีกทีเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูแต่คิดว่ายังไงไม่รั่วแน่นอนเพราะว่าขนาดสกรูที่เราไม่ใส่กาวไม่ใส่อะไรเลยนะครับถ้ามันคาอยู่เราไม่ไปถอดมันออกมันก็ไม่รั่วนะครับ นะ มันมันซึมออกเฉยๆนะครับแต่ทีนี้เรามีทั้งกาวนะครับมีทั้งเอ่อ โพลิเมอร์นะครับที่มีลักษณะคล้ายซิลิโคนนะครับอัดอยู่นะครับมีความยืดหยุ่นสูงนะครับมี มีความเหนียวสูงนะครับ แล้วก็ อยู่กับสกรูเลยนะครับซึ่งอุดรูอยู่ในนั้นเลยนะครับก็โอกาสที่จะรั่วนี้ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับผมจะลองใช้วิธีนี้นะครับคือจะไม่ปะแบบยัดไหมนะครับผมก็ซื้อเอ่อที่ปะแบบยัดไหมมาแล้วนะครับถ้าเราปะยัดไหมไปแล้วเนี่ยเราจะปะอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากเราไปตัดไหมออกนะครับแล้วก็ไอ้ไหมเนี่ยมันเป็นใยแก้วนะครับมันมีโอกาสที่จะไปทิ่มแผ่นปะยางนะครับ แผ่นปะยางไอ้สติมข้างในนะครับ เรา ต้องซื้อแผ่นปะยางที่มีความหนานะครับมาปะทับถ้าเราปะแบบใยไอ้ปะใยไหมไปแล้วนะครับก็คือใยแก้วนะครับนะแบบแทงไหมนะครับอันนั้นก็คือแบบปะแบบไม่ต้องถอดล้อเหมือนกันนะครับแต่ว่า ร้านยางเขาจะแนะนำว่า ถ้ายางเหลือประมาณหกเดือนนะครับอายุยางหมดจะหมดอีกหกเดือนก็คือปะได้เลยแบบนั้นนะครับเพราะยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนยางทิ้งอยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดไอ้เจ้ายางของผมเนี่ยมันยังเหลืออีกสองปีนะครับ แล้วดอกยางก็ยังนิ่มอยู่เลยนะครับ ถ้าเราไปทำแบบนั้นนะครับ เราไปปะแบบใยใหม่มันก็จะเสียยางเปล่าๆนะครับ ก็จะใช้วิธีนี้ไปก่อน ถ้ามันไม่อยู่จริงๆ เราก็เอาน็อตออกแค่นั้นครับ เอาน็อตออกแล้วก็ไปปะสติมนะครับ ที่ร้านยาง ถ้าเราไม่อยากปะที่ร้านยาง เราก็ไปจ้างเขาถอดยางนะครับ เสร็จแล้วเราปะเองก็ได้ครับ ปะได้ดีกว่าด้วยนะครับ การที่เขาปะร้านยางปะให้เราเนี่ยเขาเขารีบนะครับ บางทีเขารีบ นะ ผลงานอาจจะออกมาไม่ดี แต่ถ้าเราปะเองเราไม่รีบนะครับ นะ เราเอาผลงานนะครับ เรา ทำเราไม่ได้ตังค์จากตรงนั้นอยู่แล้ว เรามีแต่เสียตังค์อย่างเดียวนะครับ นะ เราก็เลยไม่ได้รีบเพื่อเอาตังค์นะครับ เราทำเพื่อเอาผลงานออกมาดีนะครับ ปะเองได้ก็ดีครับ แต่ว่าการที่จะถอดยางเองมันถอดไม่ได้นะครับ มันถอดยากนะครับ นอกจากว่าบ้านใครมีเครื่องถอดยางนะครับ ก็ก็ดีไปนะครับ แต่ต้องระวังอย่าให้แม็กเสียหายนะครับ แม็กเสียหายมันจะไม่คุ้มกันนะครับ แม็กเป็นรอย โดยเฉพาะถ้าแม็กเป็นรอยตรงขอบด้านในแล้วก็ผมบอกได้เลยว่า ต่อให้ไม่โดนตะปูตำเลย หรือไม่โดนอะไรตำแม้แต่นิดเดียว แต่มันจะรั่วออกตรงแม็ก อ่า ตรงรอยที่แม็กมันเป็นรอยนั่นแหละครับนะ ถ้ามันเป็นรอยขอบด้านในพอดีที่ยางมันมันนั่งอยู่พอดีนะครับนะยางมันไปนั่งเบียดอยู่ตรงนี้พอดีแล้วขอบขอบตรงนี้เกิดเป็นรอยอ่าสมมติว่าอะไรขีดข่วนเป็นร่องอยู่นิดนึงนะครับ แล้วยางเนี่ยมันไม่สนิทนะครับ ลมมันจะออกรูนี่แหละครับ มันจะออกไอ้ไอ้ตรงที่แม็กเสียหายนี่นะครับ นั้นไปร้านยางก็ต้องไปดูร้านดีๆว่างัดขอบยางขอบแม็กเสียหายก็ ลมก็จะไม่ค่อยอยู่นะครับ จะรั่วออกตรงตรงขอบยางนั่นแหละครับอ่ะ วันนี้จบคลิปนะครับ จบคลิปตรงนี้ก่อนนะครับนะ ก็เดี๋ยวรอผลงานสิ้นสุดนะครับ ผ่านไปสักสามเดือนสี่เดือนนะครับ หรือว่าเดือนสองเดือนอะไรก็แต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีปัญหาอะไรไหมอัดสักสี่สิบปอนด์อ่าสี่สิบปอนด์จะอยู่ได้สักกี่วัน ยางถ้าไม่โดนตะปูตามเลยเนี่ยอัดไปสี่สิบปอนด์เนี่ยอาจจะอยู่ได้ประมาณสักสิบกว่าวันนะครับ สิบกว่าวันสิบห้าวัน แล้วก็อาจจะซึมออกก็แค่ปอนด์สองปอนด์เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าซึมแบบวันหนึ่งหายแบบสองปอนด์ห้าปอนด์อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเจอเนี่ยนะครับนะอันนี้คือใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมดูแล้วน่าจะไม่มีปัญหานะครับ ใช้ซิลิโคนก็ได้นะครับอ่ะวันนี้ขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ครับ